ครับวันนี้เราได้กล่องของพิมรี่พายมาอีกแล้วครับ เป็นกล่องสุ่ม เบ็ดเตล็ดตักหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูว่าข้างในมันมีอะไรอันนี้ เรามาลุ้น iPhone ลำโพงมาเชล แล้วก็มีทองด้วยนะครับเราจะแกะแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ก็หนักๆอยู่นะอันเนี้ย แหมถ้าเป็นทองนี่มันคงจะหลายกิโล ครับ เราได้ทำการผ่าเรียบร้อยแล้วครับเราจะเปิดแล้วครับ เห็นแล้วหนึ่งอย่าง ปลาร้า <laughs> โอ้ โห ได้แล้วครับ เราค่อยไล่กันไปนะครับทีละอย่าง น้ำพริก มันกุ้ง <laughs> ห่อมาอย่างดีครับ เอ๊ะตักยังไงได้ปลาร้า2 ขวด ไม่เห็นเอาออกเลยที่ปลาร้าเงี้ยที่ iPhone เราเอาออก โดสิเนี่ยได้น้ำจิ้มสุกี้อีก2 ขวดครับ <laughs> อะไรวะ ผ้าพันคอ โอ้ กัดหนาว อะไรครับ ผักอบกรอบ ตาแม่อีพิมพ์ครับ อะไรครับนี่ รังนกครับ ใช่ไหม โอ้นึกว่ารังนก ครับ มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับโอ้โห สรุปแล้ว เอ๊ะหรือ iPhone จะอยู่ในนี้ <laughs> สรุปแล้วที่เราลุ้น iPhone ก็ไม่มีครับ ขอจบคลิป เปิดกล่องสุ่มพิมพ์รี่พายไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่กล่องหน้าครับสวัสดีครับ <laughs>